รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือเรื่องราวที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ที่ไหน เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยมีผู้ใดรับรู้มาก่อน เป็นเรื่องราวที่มีจุดเริ่มต้นที่บ้าน บ้านที่มีใต้ถุนแห่งหนึ่ง สถานที่นี้อาจดูเรียบๆคุ้นตา แต่ก็เป็นสถานที่ที่ ลึกลับ ว่ากันว่าที่นี่เป็นที่ที่มีลมโชยพัดเย็นตลอดทั้งปีต้นไม้พืชพันธุ์เขียวชอุ่ม ว่ากันว่าที่นี่มีแต่ความสุขสงบ รื่นเริง สนุกสนาน และบ้างก็ว่ากันว่าที่นี่แปลกประหลาด พิเศษไม่เหมือนใคร และมีมนต์ขลัง
มัมมัมมู
อะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ อบอุ่นทักทายในยามอรุณ ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย
รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย
พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ
อบอุ่นทักทายในยามอรุณวู้ฮู้
ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย
ใต้ถุนลมโชยตอน จักกิ้มมา
เอ๊ะ อยู่ที่ไหนนะ หากันใหญ่ ก้มๆ เงยๆ แล้ว ฮึนั่น ได้ยินไหม ตรงนั้นหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนู้น
ฮะ ผีหลอกไหมเนี่ย ดังจู้จู้จู้ตลอดเวลาเลยแต่หาตัวไม่เจอ
อืม นั่นสิ แต่ไม่ใช่ผีแน่ๆ ชื่นจิตคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ
ส่งเสียง นี่ตัวอะไรอ่ะ อึ่งอ่างเขียดจักจั่นแมงเม่า
ไม่ใช่สักตัว ชื่นจิตว่ามันคือจิ้งจก
จิ้งจก ในแดนเราไม่มีจิ้งจกนะมันเป็นไง
อืม เคยเห็นในรูป รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับปอมหรือกิ้งก่า
ฮะ เหมือนกระป๋อมมานะฮึ ก็หล่อดิ
บอกไงดีล่ะ ตัวเล็กกว่า ตาเล็กกว่า ฟังเรื่องจิ้งจกจากที่ชื่นจิตอ่านมานะ
มามามู มามามูฟังด้วยฟังด้วยมาไม่รู้จักจิ้มจุ่ม
จิ้งจก
จิ้งจก
มือ
เป็นเสียงร้องของจิ้งจก จิ้งจกอยู่ทั่วไปตามบ้าน คนบางคนก็ไม่ชอบจิ้งจก บ้างก็ว่ามันน่าเกลียด แต่จิ้งจกก็มีลักษณะพิเศษนะ สีผิวที่เปลี่ยนได้ เพื่อพรางตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม เหมือนกิ้งก่าและตุ๊กแก ตีนที่เกาะแน่น เวลาไต่เพดานจะได้ไม่ตกลงมา ลิ้นยาวตวัดแมลงที่บินเข้าปาก แผลบแผลบอืม หาง ถ้ามีอันตรายมาถึงตัวจิ้งจกสามารถสลัดหางทิ้งไป แล้วตัวก็รอดพ้น และไม่ต้องห่วงว่าหางกุดนะ หางจะงอกใหม่ภายในเดือนหนึ่ง เห็นไหมจิ้งจกน่ะเท่จะตาย
มัมมัมมู ก็ยังนึกไม่ออกว่าหน้าตายังไง
หน้าตาอย่างนี้เปล่าอ่ะ
มัมมัมมัมมั
ไม่ต้องกลัวจิ้งจุดเองนะ
มมู
สงสัยไม่เคยเห็นจิ้งจก
ในที่สุดตัวลึกลับที่ส่งเสียงจุจุจุให้เพื่อนๆของเราตกใจสงสัยมาหลายวันก็ปรากฏ ยังจำได้ไหมว่า คราวก่อนอ้นและนาคนำถุงขยะจากบนบกและน้ำมารอคนเก็บขยะไปกำจัดและแยกประเภท ไม่มีใครสังเกตเห็นจิ้งจกตัวนี้แอบไปอยู่ในถุงของอ้น จิ้งจกเป็นสัตว์เลื้อยคลานแสนธรรมดาสำหรับทุกคน แต่ไม่เคยมีจิ้งจกในแดนลมโชย ดังนั้นชื่นจิต กระป่ำ และมอมต่างก็อยากทำความรู้จัก แต่ก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัว
อืม อืม
จิ้งจกจุดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อ๋อ มาขออยู่ด้วยเหรอ
อืมแดนลมโชยเราก็มีเพื่อนใหม่อีกแล้ว แต่แน่ใจนะว่าไม่เป็นอันตรายอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นอันตรายหรอก
อืมจิ้งจกจุดไม่มีบ้านเหรอ
อืม ไม่เคยมีตั้งแต่ออกจากไข่แล้ว
ใคร
อืมจิ้งจกออกลูกเป็นไข่เหมือนกิ้งก่าแบบกระปำ
เราเป็นญาติกันนะ
อืมใช่ใช่ใช่กิ้งก่าจิ้งจกตุ๊กแกเป็นญาติญาติกัน
ยินดีต้อนรับญาติจิ้งจกสู่แดนลมโชย
นี่ฮะตัวเราเป็นควายชื่อชื่นจิต
กระป่ำนะเป็นกิ้งก่าหรือกระปอมเป็นญาติเธอ
มัมมัมมู มัมเป็นมัมเป็นมูเอ้ยเป็นมัมอืม
อืม เหมือนแมว เหมือนสิง เหมือนลิงปนกันน่ะ
มอมเป็นสัตว์วิเศษมีเรื่องราวยาวมากแล้วจะเล่าให้ฟัง
เออนี่ จิ้งจกหิวไหม
กินแมลงไปแล้วเมื่อคืน
อยากฟังเรื่องจิ้งจกบ้างมัมมู
นั่นดิมาที่นี่แดนลมโชยเล่บ้านใต้ถุนของเราได้ยังไงอ่ะ
อืม ยาวนะ เรื่องตั้งแต่เด็กเลยนะ ตอนนั้นอยู่ในไข่ ในเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง แต่ไข่ที่อยู่อะนะอยู่ในซอกเล็กนิดเดียวของบ้าน แล้วไข่ก็แตก ออกมาได้ก็หิวมากเลยแผลบ กินแมลงเยอะเลย พอแข็งแรงแล้วเริ่มท่องเที่ยว ที่บ้านคนมีที่ให้เที่ยวหาแมลงเยอะ ห้องน้ำ ห้องนอน ที่ชอบมากก็ห้องครัวเพราะมีของกิน ห้องใหญ่ที่มีโต๊ะกินข้าวก็ดีนะ มีเศษอาหารหล่นเป็นประจำเลย วันหนึ่ง ไม่มีอะไรกินแต่มีสิ่งหนึ่งวางอยู่ ข้างในมืดแต่อบอุ่น สำรวจดีกว่า สวัสดีสวัสดี มีใครอยู่ไหม เงียบจัง ในนี้มีอะไรมั่งอะ ของอันผอมๆยาวๆ ของนุ่มๆ พุงป่องๆ ข้างในคงมีอะไรเยอะเลย เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ มืดมิด ทันใดนั้นก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลงโคลงเคลง จิ้งจกต้องหลับตาปี และในที่สุดก็หมดสติไปเพราะถูกกระแทกไปมา แล้วทุกอย่างก็หยุด แล้วก็มีแสงลอดเข้ามา เออค่อยยังชั่ว แล้วก็โอ๊ยตายแน่มือคน จิ้งจกอยู่นิ่งไม่ขยับเตรียมสลัดหาง ไม่มีอะไร มือนั้นหยิบของบางอย่าง แล้วก็มืดอีก ผมก็หลับไปอีก ตื่นขึ้นมา แสงสว่างเข้ามาอีกละ คราวนี้ทุกอย่างเงียบสงบ ผมค่อยๆโผล่หน้ามองดูภายนอก โอ้ ที่นี่ไม่ใช่บ้านที่เคยอยู่ มีคนหลายคน นั่งโต๊ะหลายตัว ก้มหน้ามองอะไรอ่ะ อ๋อเคยเห็นแล้ว สิ่งนั้นก็คือหนังสือ จิ้งจกจุดไปหาของกินดีกว่า ผมคลานออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ไต่ลงไปทางหน้าต่าง โอ้ ที่นี่สูงจังเลย แต่ได้กลิ่นอาหารข้างล่างนั้นหอมเหลือเกิน ลองเสี่ยงไปดู ไกลมากสำหรับจิ้งจกกว่าจะถึงโรงอาหาร โอ้ช่างตื่นตาตื่นใจ จิ้งจกจุดเลือกโต๊ะตัวหนึ่งที่มีเศษอาหารเยอะแยะ กินอย่างหิวโหย ผ่านไปอีกหลายนาที พออิ่มแล้วก็เริ่มคิดว่าจะกลับบ้านยังไง ขณะที่คิดอยู่นั้น อันตรายก็เข้าจู่โจมจิ้งจกจุด เกือบไม่ได้ตั้งตัว อ้าว โอ้ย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  ดีนะที่สลัดหางได้เหนื่อยจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองหล่นลงไปในถังขยะ ผมไม่อยู่ในนั้น ถังขยะไปไหนผมก็ไปด้วย
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
และเดี๋ยวและเดี๋ยวแอะแอะและจะกลับมานะ